สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตผมออมครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต้ ผมก๊อฟครับผม
วันนี้เรามาอยู่สถานที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ Coffman Rico สาขารามคำแหงครับ
ครับผม
ร้านจะอยู่ตรงหน้าแมคโครเลยครับ
ร้านนี้มีอะไรขายบ้างครับ
วัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องชงกาแฟครบวงจรนะถ้าใครอยากเปิดร้านกาแฟเนาะที่นี่ก็คือมีให้คุณครบเลยใช่ครับ
อ่า ครับ ครับผม วันนี้เรามาทำเป็นเมนูที่แบบว่ากินแล้วรู้สึกสดชื่นเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ทำให้เรารู้สึกหวานๆเปรี้ยวๆครับเป็นเมนูชื่ออะไรครับ
วันนี้ก็คือ Choco Peach ครับผม
โอเค
จะเป็นการผสมผสานระหว่างโกโก้แล้วกับน้ำผลไม้
ครับ
วันนี้เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะเข้ากันมากแค่ไหน
อ่า
อร่อยมากแค่ไหนแล้วเพราะเราคิดค้นสูตรมากี่ปีนะฮะ1 ปีได้ไหมฮะ
โอ้ ก็ครับประมาณนั้น
โอ้ คิดนานไหม
<laughs> คิดนานเหมือนกัน
โอเค
เริ่มด้วยนะครับเป็นตัว ช็อกโกแลตนะครับของเราใส่เลยครับพี่ก๊อฟ
ใส่โกโก้
ครับ
3 ช้อนไปเลยครับผม
เข้มข้นมากๆเลย
ถ้าใครยังรู้สึกว่ามันยังเข้มข้นไม่พอเนี่ยก็เพิ่มเอา ตามใจเราได้เลยนะ
จากนั้นครับก็คนให้เข้ากัน
จะบอกว่าโกโก้ของเราเข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
ลืมบอกไปแล้วเราใช้น้ำร้อนประมาณ 75 ml เนาะใช่ครับ
ครับผม ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเตรียมส่วนผสมให้พี่ก๊อฟนะครับเป็นนมปรุงแต่งนะครับ
เพื่อต้องรีบเลย
20 ml ครับ
โอเคคนโกโก้ได้ที่แล้วก็ใส่ 20 ml เนาะนมข้น 20 ml ต่อด้วยอะไรครับ
ครับผม นมสดครับ30ครับผม
นมสด 30 นะครับ
โอเคครับใส่เลยครับปึ๊บ
ปิดท้ายด้วยพระเอกของเรา
เป็นตัวนี้ครับไซรัปพีช
อ๋อใส่เลยครับ
โอเคครับสีเป็นไงครับเข้มน่าดูเลย
เข้มข้น
จากนั้นนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ
โอเค
เติมน้ำแข็งอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ top ด้วยฟองนมนุ่มๆนะครับที่ก๊อปเทเลย
ใส่เต็มๆไปเลยครับนี่
โอ้ เรียบร้อยนะครับเสิร์ฟแบบนี้เลย คุณภาพครับแก้ว ทริกเด็ดตาโต
เด็ดตาโต้สำหรับแก้วนี้มีเคล็ดลับความอร่อยอะไรบ้างครับ
อ๋อทริกเด็ดของเรานะครับแก้วนี้ก็จะเป็นการเอาในส่วนของผงโกโก้นะครับกับตัวไซรัปพีช มาผสมกันท่านใดที่เบื่อโกโก้ธรรมดานะครับก็อาจจะลองเอาตัวไซรัปพีชนั้นมาผสมกันได้ครับรสชาติที่ได้ก็จะกินแล้วสดชื่นเปรี้ยวๆหวานๆนั่นเองครับ
ครับ ครับ ติดตามพวกเราได้ทุกวันไหนและช่องทางไหนบ้างครับผม
ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงทาง Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่ผ่านมาแถวเส้นรามคำแหงนะครับร้านเรา Coffman Rico สาขารามคำแหงซอย110 ร้านจะอยู่หน้าแมคโครเลยครับถ้าใครสนใจพวกวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรเงี้ยครับที่แบบไปทำร้านของคุณหรือว่าไปทำกินเองที่บ้านก็มาที่ร้านเราได้เลยเพราะร้านเรามีครบทุกอย่างแน่นอนครับ
อืม ครับ ง่ายๆเลย มีบาริสต้าใจดีรูปหล่อแบบนี้ครับ
ใช่ครับเจอ ตาม
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ